ครับ สวัสดีครับ ผมดร.เฮงนะครับ ก็ได้ติดแผงโซล่าเซลล์คือ 100% นะครับ ไม่ใช้ไฟจากภายนอกนะฮะ แล้วก็หลังจากใช้ไปก็พบปัญหาตรงที่ว่า ผมได้ติดตั้งแอร์เป็น 2 ตัวนะฮะ2 ตัว 2 ห้องนอน แล้วก็พวกหม้อหุงข้าวตู้เย็น ปรากฏว่าแบตเตอรี่ไม่พอ 200 โวลต์นะฮะก็เลยสั่งมาอีก 100 โวลต์นะครับ ก็จะมีการติดตั้งวันนี้ก็ได้สอบถามทางช่างเอที่อยู่จังหวัดเลยนะฮะก็ได้สั่งมาแล้ว 100 แอมป์ตัวนี้ฮะนี่ครับ สั่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ขนาด 200 แอมป์นะครับ 100 แอมป์ 100 แอมป์ 100 แอมป์นะครับโทษนะครับ ขนาด 100 แอมป์นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ 100 แอมป์นะฮะแล้วก็จะติดตั้งวันนี้ก็จะพ่วงจากตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเดินสายขั้วลบขั้วบวกเข้าไปนี้นะฮะ2 ตัว ก็ได้เตรียมสายไฟมาเรียบร้อยแล้วครับสายเมนใหญ่นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะถ่ายทำให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะลงมือนะฮะก็ได้ตัดหัวสายทั้งสีแดงแล้วก็สีดำขั้วลบและขั้วบวกนะฮะก็ได้มาตรวจสอบดูตรงนี้นะฮะก็จะต้องทำลงเข้าไปเชื่อมต่อด้วยกันนะฮะแบตเตอรี่นะที่มาจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะตัวนี้แต่ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะไม่ให้ทำงานนะครับ ก็ลากลงมาแล้วก็จะใช้สองสายนี้นะฮะสองสายนี้เนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขั้วลบแล้วก็ขั้วบวก แล้วก็จะเดินมาใส่ตัวนี้นะฮะเบรกเกอร์2 ตัวขั้วลบขั้วบวกนะครับ ก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งขอบัตรคีย์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ เสร็จแล้วครับหลังจากที่ได้เชื่อมสายอะไรต่างๆ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่าเชื่อมแบบไหน มือใหม่หัดขับครับ <laughs> ก็สอบถามทางช่างเอที่อยู่จังหวัดเลยนะฮะว่าต่อแบบไหนอะไรแบบไหนหลังจากสั่งหม้อแบตขนาด 100 แอมป์นะฮะมาเพิ่มอีก เมื่อก่อนมีแค่ 200 แอมป์ทีนี้มาเพิ่มอีก 100 แอมป์นะครับ ดูตัวนี้นะครับ นี่ฮะก็สั่งตัวนี้มาใหม่นะครับ ขนาด 100 แอมป์นะฮะ ขนาด100แอมป์นะครับ100แอมป์นะฮะนี้ ก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วขั้วลบขั้วบวกนะครับ อันนี้ลบนะครับ อันนี้บวกนะครับ ก็ต่อสายมา ก็ค่อนข้างที่จะ งงนิดนึงนะครับ มือใหม่ ก็ลองทำดูไปฮะไม่ต้องจ้างช่างมา บอกช่างทีก็เล่นตัวครับ มาทำเองดีกว่านะครับ ก็เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ระบบการ ทำงานนะครับของอินเวอร์เตอร์ก็ ไฟก็เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ก็แผงข้างบนก็น่าจะเป็น 12 แผงนะฮะที่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ12 แผงบนหลังคา ก็จำครับ นี่นะฮะบวกก็เข้าบวก ลบก็เข้าลบนะครับ ก็ทำแบบนี้นะฮะ ก็ดูครับนี่นะฮะก็จำไปโน่นนะครับ แบตเตอรี่ตัวใหม่ ก็เป็นมันเสร็จนะฮะอันนี้ก็เครื่องบัตรจีฮะก็ซื้อมา นี่ฮะเครื่องบัตรจี ก็เสียบปลั๊กใช้เครื่องปั่นไฟก่อนเพราะเมื่อกี้ปิดเครื่องไฟนะฮะปิดเครื่องนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ อุปกรณ์อาจจะเยอะนะฮะอุปกรณ์อาจจะเยอะนะครับ เตรียมมาเพียบเลยครับนะฮะ ก็ดูว่า จะเป็นแบบไหนนะฮะใช้งานจะได้ขนาดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเพิ่มแบตมาก็ติดแอร์นะฮะวันนี้ก็อีกห้องหนึ่งติดแอร์ให้ลูกชายนะครับนู่นก็แอร์ห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดแอร์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนของ พ่อกับแม่นะครับ ก็ตรงนี้ นี่ก็ติดแอร์นะครับ ติดแอร์นะครับ เป็น2ตัวนะครับ ทีวีด้วยนะครับ โอเคนะฮะสวัสดีครับ